ขึ้นให้ก่อนตรงไหนที่ผมหลีกไว้ก่อน ก็จะมีจะทำให้นะครับ เดี๋ยว เปิดเนื้อหาให้นะครับผม สักครู่นะครับเน็ตมันไม่ดี อันนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ FC นะ ขอบคุณ Facebook แม่ลิสาชาแนลผมวันนี้มีเพื่อนๆหลายคนที่ได้รับเครื่องมือ โฆษณาได้รับสปอนเซอร์นะครับ นี่คือการนำลิงก์สินค้าใน Shopee มาแปะ ใต้คลิปใต้โพสต์ของเราเผื่อมีคนสนใจสินค้านั้น เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย Facebook กับ Shopee เขาเป็น partner กัน ให้เราไปสมัครกับ Shopee ก่อนนะคะ Affiliate ให้เรียบร้อย ถึงจะใช้เครื่องมือนี้ได้ นะครับ พูดง่ายๆคือนายหน้าขายสินค้าเอง คือ หรือเราทำคลิปขายสินค้านั้นๆได้แบบไม่ผิดกฎของ partner นะครับโอ้ให้ตั้งค่าก่อนแล้วเนี่ย ให้เรามาแปะใต้คอมเมนต์ขอบคุณแม่นะ คุณแม่นี่ก็เอามาให้จริงๆคลิปเลยทำไม่ทันด้วยคุณแม่ ผมจะขอเอาบางส่วนก่อนนะครับขึ้นในระบบก่อน เพราะมันทำไม่ทันแล้วครับเหนื่อย <laughs> เหนื่อยสิฮะทำบ้าบออะไร ผ้าไม่ได้ซักเลย ฮัลโหล <laughs> ขอบคุณเพจความรู้สึก FC นะ จ่าลอดเคลื่อนไหวครั้งแรกใน Facebook หลังประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในขณะที่เพื่อนสนิทเซียนหรั่งออกมาโพสต์ว่า หลายๆคนโพสต์มั่วบ้างจริงบ้างขอชี้แจง นะครับกลัวคนเข้าใจผิดหมู่กูทันตุยบักสันขวาน บอก โด้งหรือว่า โด้งเด้งหรือว่าจ่าลอดประสบอุบัติเหตุตอนเวลาประมาณ 5:30 ของวันที่ 9 พฤษภาคม จากการขับรถเลยสะพานข้ามแยกแถวอำเภอสีคิ้ว ไปกัน3คน2คน ไปกัน3คน2คนบาดเจ็บกระดูกสันหลัง หักตามร่างกายแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะมีสติดีส่วนเด้ง มีสติดีก่อนเข้าโรงพยาบาลแล้วหมดสติเข้ารับการผ่าตัดตอนนี้ปลอดภัยดี ครับสภาพร่างกายคงที่รอดูอาการสูกะอย่าใส่ไข่หลายเว้าคือมันสิเป็นหยังนี่ละ กูอยู่สกายกูสิ ตบปากเอาอยู่บ่อยู่ปากบ่ดีขอโทษที่ศูนย์ครับขอบคุณทุก ที่แทนเพื่อนนะครับ <laughs> ณัฐวุฒิแสงจะบุตรนี่บอก เนื้อหา